ขนาด 3 นิ้วครึ่งนะท่านผู้ชม ทะลุเลยนะครับ จนสุดหัวน็อต สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานของไขควงกระแทกรุ่น DCF801 เป็นของยี่ห้อ DEWALT นะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่ามีคุณสมบัติพิเศษอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไขควงกระแทกเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรอีกนะครับ ครับผมท่านผู้ชมสำหรับไขควงกระแทกรุ่นนี้นะครับลักษณะคุณสมบัติพิเศษคือมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์บรัซเลสนะครับท่านผู้ชมมอเตอร์บรัซเลสเนี่ยก็หมายความว่าเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ซึ่งจะไม่มีประกายไฟเวลากดใช้งานนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีประกายไฟขึ้นตรงนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ไม่มีประกายไฟนั่นเอง แล้วก็จะทำให้อายุการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น แล้วก็ทนต่อการใช้งานนั่นเองสำหรับมอเตอร์บรัซเลสนะครับรุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับนี่วิธีการออกก็นี่ครับกดแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับของยี่ห้อ DEWALT แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับขนาด 3 แอมป์ท่านผู้ชมนะครับทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับกดใช้งานนะท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะมีคลิปเหน็บนะครับเข็มขัดเวลาขึ้นที่สูงนะครับสามารถเหน็บตรงเข็มขัดได้เลยนะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานนั่นเองนะครับก็ รูปร่างนะครับรูปทรงก็ถือว่าเล็กกระทัดรัดมีน้ำหนักเบานะท่านผู้ชมนะครับนี่แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับเวลาเราใช้งานแล้วนะครับให้กดตรงนี้เพื่อเช็คระดับของแบตเตอรี่ท่านผู้ชมดูนะนี่ นะครับกดแช่ไว้นะครับก็จะมีขีดระดับของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับถ้าเหลือ1ขีดนี่ก็แสดงว่าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วเราก็ทำการชาร์จนั่นเองนะครับตรงนี้แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มนั่นเองท่านผู้ชมนะครับนี่ก็จะทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับแล้วก็เวลาเรากดใช้งานท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะนี่ จะมีไฟ3ดวงติดนะท่านผู้ชมนี่นะครับนี่แล้วตรงนี้นะจะมีเครื่องหมายบวกท่านผู้ชมนี่นะครับจะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้เป็นโหมด auto นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับตรงนี้เป็นโหมด low อันนี้เป็นโหมด high หมายความว่าคือหมายถึง speed ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าขึ้น3ขีดเนี่ย นะครับอันนี้คือ speed high ผมลองกดนะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ อันนี้จะเร็วสุดเลยนะครับนี่นะครับ ผมลองกดอีกทีนะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้โหมด auto ท่านผู้ชม นี่โหมด auto นะครับ แล้วก็อันนี้โหมด low ท่านผู้ชมนะ low แล้วก็กดอีกทีนึงครับถ้าขึ้น3ขีดคือโหมด high นี่ ความเร็วแล้วก็ความแรงจะสูงสุดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ วิธีการใช้งานหรือว่า เมื่อนำไปใช้งานเนี่ยเราจะปรับตรงจุดไหนนะครับระหว่าง auto low หรือ high เดี๋ยวผมจะทดลองให้ท่านผู้ชมเลยนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับในการใช้งาน ครับผมท่านผู้ชมก่อนที่จะทำการทดลองใช้งานนะครับเราจะต้องใส่ดอกไขควงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นชุดไขควงของยี่ห้อ DEWALT เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นครบเซตเลยท่านผู้ชมก็จะมีดอกไขควงนะครับขนาดต่างๆนะครับไขควงแบนไขควง ที่เป็นรูปดาวไขควงสี่เหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการเลือกใช้งานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับในการดึงออกนะครับท่านผู้ชมนี่บางคนอาจจะมีอยู่แล้วนะครับนี่ ให้ดันขึ้นมาให้มันตั้งก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ ทีนี้วิธีการใส่นะครับท่านผู้ชมวิธีการใส่ก็คือนี่นะครับจับดอกแล้วก็ใส่สวมเข้าไปเลยท่านผู้ชมนะครับดูนะนี่ดันเข้าไปเบาๆนะครับมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมนี่ล็อกอัตโนมัติเลยนะครับในการดึงนะครับท่านผู้ชมนี่นะดึงนะครับมันจะเป็นสปริงเห็นไหมนี่นะครับ ถ้าเราสวมเข้าไปมันจะล็อกอัตโนมัติใช่ไหมครับแต่เวลาเอาออกนี่ท่านผู้ชมดึงตรงนี้นะครับนี่ดอกมันก็จะโดนนะครับด้านในจะเป็นแบริ่งเป็นลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนนั่นเองล็อกนะครับนี่ล็อกตรงร่องตรงนี้นะครับเวลาเราดึงเนี่ยลูกปืนจะโดนคลายออกเราก็สามารถเปลี่ยนดอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่นะครับแน่นเลยนะครับเวลาเอาออกนะครับนี่ โอเคนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดอกใหม่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็น ไขควงนะครับนี่หัวไขควงแบบนี้นะครับก็จะมีตัวทดนะครับเสียบอะแดปเตอร์ให้นะครับท่านผู้ชมนี่นะนี่ นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่ล็อกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับก็ใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับใส่ลูกบล็อกได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็จะมีใส่ลูกบล็อกด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ใส่ นะครับสกรูที่เป็นหัวน็อตเหมือนหัวน็อตหลังคานะท่านผู้ชมนะครับสกรูที่เป็นหัวน็อตหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับนี่ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับ การขันน็อตนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้คือตรงนี้นะครับขาวๆตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชม ผมใส่ ดอกเข้าไปนะครับสวมเลยนะท่านผู้ชมง่ายๆเลยนะครับนี่ล็อกแล้วนะครับ ก็ ดูนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับมันจะยึดเป็นแม่เหล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ แม่เหล็กเนี่ยจะดูดสกรูนะครับเวลาเราเนี่ยสกรูจะได้ไม่หล่นนะครับนี่นะนี่ไม่หล่นเลยนะท่านผู้ชมสะบัดยังไงก็ไม่หล่นนะครับแน่นมาก นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ทีนี้ผมจะลองนะครับ ขันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับในการขันเนี่ยนะครับ ลองดูนะท่านผู้ชมนะครับขันสกรูนะ นี่เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ขันสกรูนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะครับตรงนี้เป็น speed high นะครับท่านผู้ชมจะขันเข้าเร็วมากนะครับ นี่ในการขันสกรูนะครับยึดวัสดุหรือว่าในการใช้งานเนี่ยให้เราเลือกตามความเหมาะสมนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ในการ speed high นะครับ speed high นี่คือมันจะเร็วแล้วก็แรงสุดนะครับท่านผู้ชมจะไม่สามารถควบคุมความแรงได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดอกอีกทีนะครับนี่นะ นี่ นะครับเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมนะครับใช้ speed high นะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ผมขัน ไม้ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ speed high เลยนะครับดูนะ นี่ท่านผู้ชมนะครับการใช้ speed high นี่คือมันไม่สามารถควบคุมความแรงได้นะท่านผู้ชมนะครับดูดิ มันจะทะลุเลยนะครับ ถ้าเรา เลือกใช้งานไม่เหมาะสมนะครับ อุปกรณ์หรือว่างานที่เราเนี่ยอาจจะเสียหายได้อย่างเช่นไม้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับแต่ถ้าเราเลือกเป็นโหมด auto นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าเป็นไม้บางๆหรือว่า ไออุปกรณ์ที่มันเปราะบางนะครับเราควรจะ เนี่ยอันนี้คลายก่อนนะครับ ใช้โหมด auto นะครับผมท่านผู้ชมดูนะครับผมกดโหมด auto นะท่านผู้ชมนี่นะ นี่นะครับ ใช้โหมด auto นะท่านผู้ชมดูนะ เป็นอย่างไรนะครับแตกไหมกดเลยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมถ้าเป็นโหมด auto นะครับท่านผู้ชมสังเกตนะเวลาขันเข้าสุดนะครับมันจะหยุดสักพักหนึ่งนะครับมันจะหยุดนะพอเจอแรงต้าน นะครับพอเจอแรงต้านนี่มันจะหยุดให้รู้ว่าตอนนี้นะครับเราขันน็อตสุดแล้วนะครับแล้วเราจะขันต่ออีกหรือไม่ถ้าไม่ขันต่อเราก็หยุดพอแค่นั้นนะครับอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมดูนะ นะครับ นี่นะ สกรูนะครับสังเกตการกดนะครับผมจะกดแช่ไปเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับตรงนี้คือลักษณะการทำงานของโหมด auto เวลาน็อตหัวน็อตเข้าไปสุดแล้วมันจะเจอแรงต้านนะครับมันจะเจอแรงต้านแล้วก็จะหยุดไปประมาณ2วินะครับแล้วก็จะทำงานต่อนั่นเองถ้าเราไม่ปล่อยมือจากสวิตช์นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ส่วนชุดดอกไขควงนะครับท่านผู้ชมจะใช้นะครับของยี่ห้อ DEWALT ก็ได้หรือว่าจะเป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้ท่านผู้ชมนะครับสามารถ common กันได้หมดนะนี่ท่านผู้ชมนะครับผมจะลองดูนี่นะครับอันนี้เป็นชุดไขควงนะครับไขควงธรรมดาเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นของบอสนะนี่ผมจะลองดูนะครับว่ามันใส่กันได้หรือเปล่านี่นะครับก็เป็นชุดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่นะใส่เข้าไปเลยนี่ เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับเราจะ เปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้นะครับรุ่นไหนก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับนี่ นะครับก็ เนี่ย ใช้งานได้เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำการเจาะเหล็กบ้างนะครับเมื่อกี้นะครับปลายหัวสกรูตรงนี้นะครับมันจะเป็นปลายแหลมสำหรับเจาะไม้ท่านผู้ชมเราก็เลือกเปลี่ยนนะครับหัวสกรูที่เป็นปลายสว่านนั่นเองท่านผู้ชมสังเกตตรงปลายนี่จะต่างกันนะครับ นี่นะ ก็ ถ้าแหลมๆตรงนี้นะครับคือนี่เจาะไม้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้คือเจาะเหล็กท่านผู้ชมลองดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับใช้ดอกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับหัวนี้นะครับหกเหลี่ยมนี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดู นะครับ เจาะเหล็กนะครับ ตรงนี้มันปลายมันยาวนะครับหัวน็อตมันยาว มันยังหา center ไม่ได้ นี่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ารู้แล้วนะครับอันนี้เป็น สกรูปลายสว่านนั่นเองนะครับปลายมันจะส่ายหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันยาวนั่นเองท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดอกไขควงบ้างนะครับ นะครับเปลี่ยนหัวบ้าง เป็นหัวแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาสกรู นะครับขนาดเล็กแบบนี้นะปลายสว่านเหมือนกันท่านผู้ชมลองดูนะครับ ดูนะ ลองเจาะดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ นี่ท่านผู้ชม เข้าง่ายมากเลยนะครับสกรูปลายสว่านนะครับลองอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม นะ นี่นะครับ อีกทีหนึ่ง นี่เข้าแล้วท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมเมื่อเราทำการ test ฟังก์ชันการใช้งานนะครับโหมดต่างๆไปแล้วทีนี้ผมจะมาทำการทดลองนะครับ test แรงบิดหรือว่า test ความแรงของไขควงกระแทกตัวนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็จะปรับไปที่นะครับโหมด high เลยท่านผู้ชมนะครับโดยจะใช้นี่ท่านผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้นะครับหัวหกเหลี่ยมนะครับ5/16 ซึ่งจะขัน สกรูที่เป็นหัวหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็จะทดลองขันกับไม้หน้าสามนะครับท่านผู้ชมเป็นไม้สักนะตัวนี้นะครับไม้หน้าสามโอเคนะครับก็สวมดอกเข้าไปเลยท่านผู้ชมนี่ครับ นี่นะครับทีนี้นำมาลองเลยนะครับ สวมเข้าไปนะครับตรงนี้จะไม่หลุดละเพราะมีแม่เหล็กนะท่านผู้ชมนะครับลองเลยผมจะขันตรงความหนานะครับสกรูตัวนี้นะครับขนาด 3.5 นิ้วนี่นะครับ กดเลยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมนะครับทำมาดูด้านขวานะท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ผมขัน สกรูหัวนะหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับขนาด3 นิ้วครึ่งนะท่านผู้ชมทะลุเลยนะครับจนสุดหัวน็อตและยังไม่พอท่านผู้ชมดูดินะครับหัวน็อตตรงนี้นะครับยังนะครับขันเข้าไปในตำแหน่งไม้ด้วยดูดิท่านผู้ชมแสดงว่านะครับแรงบิดสูงมากแรงมากท่านผู้ชมนี่ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม ที่ผมใช้มือจับเนี่ยนะครับแทบไม่ต้องใช้นะครับแรงอะไรเลยนะครับแค่ประคองไขควงกระแทกเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมทุ่นแรงได้ดีมากก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับท่านผู้ชมถ้าเราใช้ประแจขันออกเนี่ยบางทีน็อตตรงนี้อาจจะเสียหรือรูดไปเลยท่านผู้ชมนะครับก็ในการคลายออกนะท่านผู้ชมตรงนี้มันจะมีปุ่มนะครับลูกศรชี้ออกนะครับท่านผู้ชม สังเกตนะครับนี่นะ เราก็กดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมในการคลายน็อตนั่นเองนะครับ นี่ นี่นะครับก็จะ กระแทกออกนะท่านผู้ชมนะครับก็คลายออกได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมสำหรับไขควงกระแทกก็ถือว่าจำเป็นสำหรับผมนะสำหรับงานซ่อมท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมต่างๆเครื่องซักผ้าพัดลมหรือไม่ก็ปั๊มน้ำนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้คือขดลวดมอเตอร์พัดลมนะมันจะมีสกรูล็อกตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยถอดจะรู้เลยนะครับว่าการถอดมอเตอร์พัดลมเนี่ยน็อตตรงนี้บางทีนะมันแน่นมากท่านผู้ชมบางทีใช้ไขควงนี่แทบไม่ออกบางทีหัวน็อตเสียไปเลยนะครับต้องเจาะหัวน็อตทิ้งนะครับซึ่งถ้ามีตัวนี้นะครับก็จะกระแทกออกสำหรับน็อตที่มันขันจุดแน่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการขันตัวหน้าแปลนนะครับตรงใบพัดของปั๊มน้ำท่านผู้ชมนี่นะครับเพราะปกติแล้วปั๊มน้ำตรงนี้นะครับน็อต4ตัวนี้ก็จะขันแน่นมากท่านผู้ชมเดี๋ยวลอง test ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรมาดูนะครับ ก็นี่นะครับผมก็ใช้ลูกบล็อกของยี่ห้อบอสเลยนะครับมันสามารถ common กันได้ท่านผู้ชมนะครับ ใส่ลูกบล็อกเข้าไปนะครับท่านผู้ชม นะใส่ลูกบล็อกนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งเป็นโหมด auto ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับในการขันสกรูนะครับขันน็อตนั่นเองนะครับคลายออกท่านผู้ชม อันนี้เป็น น็อตล็อกหน้าแปลนของปั๊มน้ำนะครับนี่ ลืมบอกไปนะท่านผู้ชมตรงนี้จะมีไฟ LED 3 ดวงนะครับซึ่งจะเห็นชัดในพื้นที่การใช้งานนะครับนี่นะครับเดี๋ยวนะลองถอดดูท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมนะครับคลายออกง่ายมากเลยนะครับโหมด auto นะท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ มันจะกระแทกนะครับท่านผู้ชมนะครับกระแทกออกเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ออกเลย นี่มันเหมือนลูกบล็อกที่เราขันล้อครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าในการขันล้อรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นตัวใหญ่แรงบิดสูงกว่านี้นะครับอันนี้คือเป็นรุ่นเล็กนั่นเองนะครับแล้วก็ในการขันท่านผู้ชมตรงนี้ก็สำคัญนะครับในการขันน็อตขัน ตรงนี้นะครับเราต้องขันให้แน่นนะครับเพื่อ อย่างเช่นโดยเฉพาะปั๊มน้ำนี่เราต้องขันให้แน่นเลยนะครับถ้าใช้ ประแจนะครับใช้มือขันบางทีอาจจะไม่แน่นและเราอาจจะไม่รู้แรงนั่นเองนะครับนี่ผมจะใช้นะครับโหมดออโต้เลยท่านผู้ชมนะครับขันนะ นี่ขันเข้า นี่นะครับที่นี้ก็ แน่นแล้วนะครับท่านผู้ชม ขันเลยนะครับโหมดออโต้นะท่านผู้ชมพอไปถึงสุดนะครับน็อตเนี่ยสุดๆแล้วปุ๊บมันจะหยุดแล้วก็กระแทกต่อนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่แค่นี้เราก็โอเคละท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ นี่ ก็ ตรงนี้นะครับเมื่อสุดแล้วนะครับ มันจะหยุดการทำงานแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ กระแทกต่อเข้าไปถ้าเราต้องการให้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีมาก ครับผมท่านผู้ชมทีนี้นะครับเรามาลองดูนะครับในงานโครงสร้างเกี่ยวกับงานซ่อมหลังคาหรืองานติดตั้งหลังคานะครับนี่ท่านผู้ชมก็ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นนะครับ น็อตหรือว่าสกรูที่เขาใช้ ยึดหลังคานะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นขนาด3นิ้วครึ่งนะครับก็ยาวเกินไปท่านผู้ชมผมจะลองสาธิตนะครับโดยใช้สกรูขนาด3นิ้วเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ลองขันเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้รู้ลักษณะการทำงานตรงนี้เป็นหัวไขควงท่านผู้ชมนะครับนี่นะก็ขันเข้าไปเลยท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ นะครับขันเข้า นี่ท่านผู้ชมนะครับก็แค่นี้ก็ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับง่ายๆเลยนะครับคลายออก นี่ลองย้ายอีกรูนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นะครับก็ให้กระแทกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็แน่นเลยนะครับถามว่า ใช้สว่านแบบนี้ได้ไหมก็สามารถทำได้ท่านผู้ชมนะครับลองดูนะครับตรงนี้คลายนะท่านผู้ชม นี่นะครับก็ ลองดูนะครับ นี่ท่านผู้ชม ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตนะครับเวลาสุดแล้วนะครับสุดเกลียวแล้วนะครับ นี่มันมีโอกาสที่ หลังคานะครับอาจจะแตกได้นะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่สามารถควบคุมแรงบิดได้นะครับหรืออาจจะใช้ torque นะครับท่านผู้ชมนะครับบางคนใช้ torque ก็ได้ลองดูนะครับ ใช้ torque ได้ไหมเอ่ย นะครับลองใช้ torque ดูนะครับท่านผู้ชมซึ่งในการใช้ torque เราก็ต้อง มาลองดูก่อนนะครับว่า เราจะต้องปรับ torque ไปตำแหน่งไหนซึ่งนั่นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าความแข็งของไม้นั่นนะ ประมาณเท่าไหร่นะครับบางทีไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งก็ใช้ torque ก็ต้องมาทดลองกันอีกนะครับว่าจะใช้ในระดับไหนนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ มันก็สามารถใช้ได้เลยท่านผู้ชม นะครับ นี่ torque 15นี่ก็ยังแรงเกินไปท่านผู้ชมก็ต้องปรับนะครับ ให้ตำแหน่งที่มันพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับขึ้นอยู่กับ การใช้งานนั่นเองนะครับลองดูนะว่า torque ไหน ยังไม่ได้นะครับนี่ ก็ต้องมาไล่หานะครับปรับ speed ปรับแรงบิด แล้วก็ปรับ torque ให้มันพอดีกับโครงสร้างนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นนะครับ ไขควงกระแทกตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเลือกแรงบิดอะไรแล้วนะครับก็จะรู้เลยนะครับดูนะท่านผู้ชม นะครับ นี่ในการขันนะท่านผู้ชมเราขันเข้าไปเลยนะครับ นี่ ถ้ามันดังแก๊กๆก็คือว่านะครับโหมดกระแทกมันทำงานแค่นี้ก็ถือว่าแน่นแล้วท่านผู้ชมตรงนี้นะครับเป็นความต่างระหว่างนะครับไขควงกระแทก กับตัวสว่านนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับ ทั่วไปได้เลยนี่นะครับสำหรับสว่านตัวนี้นะโหมดแรงบิดนะครับ เจาะกระแทกแล้วก็ในการเจาะนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับในการขันหรือคลายน็อตก็ประมาณนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับฟังก์ชันการใช้งานไขควงกระแทกรุ่น DCF801 ซึ่งตรงนี้ผมก็ซื้อมาเป็นแพ็คคู่ combo set นะครับมาพร้อมกับสว่านรุ่น DCD706 นั่นเองนะผู้ชม ตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เป็นการโฆษณาสินค้าใดๆนะครับ แต่ว่าเป็นการแนะนำการใช้งานสว่านแล้วก็ไขควงกระแทก ตรงนี้เป็นความชอบส่วนตัวนั่นเองนะครับ การตัดสินใจเลือกซื้อก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็นำเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประกอบในการเลือกซื้อนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ